สวัสดีค่ะ พบกับหมออ้ออีกแล้วนะคะ แพทย์หญิงอมรรัตน์ รุ่งจรูญธนกุล แพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนังค่ะ วันนี้นะคะหมอก็จะมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับปัญหาที่หลายๆคนนะคะประสบอยู่นะคะ ก็คือเรื่องของเซลลูไลท์นั่นเองค่ะ เซลลูไลท์นะคะก็เป็นสิ่งที่ประสบได้นะคะ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนที่ตัวใหญ่หรือว่าจะเป็นคนที่ตัวเล็กก็ตามนะคะ ซึ่งวิธีตรวจสอบเซลลูไลท์นะคะ สามารถเช็คเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะเอามือนะคะบีบบริเวณต้นขาของเราหรือบริเวณที่สงสัยว่าเรามีเซลลูไลท์หรือไม่นะคะ เราก็จะเห็นว่าผิวนะคะก็จะมีลักษณะเป็นคลื่นๆลอนๆหรือว่ามีเปลือกส้มนั่นหมายความว่าเราเริ่มมีเซลลูไลท์แล้วค่ะ แต่สิ่งที่มีปัญหานี้นะคะ เราก็สามารถที่จะป้องกันหรือแม้กระทั่งรักษาให้มันดีขึ้นได้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ก็แบ่งเป็นสามอย่างง่ายๆนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของพฤติกรรมนะคะ เรานะคะสามารถที่จะลดน้ำหนักนะคะ การลดน้ำหนักนี้นะคะ จะช่วยป้องกันการเพิ่มขึ้นของเซลลูไลท์ได้นะคะ แต่ว่าถ้ามีอยู่แล้วเนี่ยการลดน้ำหนักนะคะ ไม่ช่วยทำให้เซลลูไลท์ที่มีอยู่หายไปได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือการใช้เครื่องมือต่างๆนะคะ ในการช่วยลดการเกิดเซลลูไลท์หรือรักษาเซลลูไลท์ที่มีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูดไขมันนะคะ การใช้เข็มไปตัดพังผืดนะคะ หรือแม้กระทั่งการฉีดสารนะคะเข้าไปนะคะไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากวิตามินหรือสมุนไพรนะคะ แต่ข้อนี้ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เป็นมาตรฐานในการที่จะรักษาเซลลูไลท์หรือไขมันตามหลักทางการแพทย์อย่างชัดเจนนะคะ หรือว่าการจะใช้เลเซอร์ที่เป็นคลื่นวิทยุนะคะ หรือว่าที่เรารู้จักกันในแง่ของ Thermage นะคะ ในการที่จะสลายไขมันนะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวบริเวณนั้นนะคะ เรียบเนียนขึ้นได้ อันนี้ก็ยังเป็นตามมาตรฐานนะคะทางการแพทย์นะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังกลัวทางด้านหัตถการนะคะ ก็อาจจะมาดูเรื่องของยาทานะคะ คือข้อสามนะคะ ยาทาที่สามารถช่วยได้นะคะ ที่พอจะมีงานวิจัยออกมานะคะ ก็มีเรื่องของยาทาที่มีส่วนผสมของอะมิโนฟิลินนะคะ หรือแม้กระทั่งสมุนไพรนะคะ ที่เป็นพวกเลซิตินนะคะ ใบแปะก๊วย หรือว่าเมล็ดองุ่นนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยในทางของเซลลูไลท์ได้ ยังไงก็ตามนะคะ การรักษาเซลลูไลท์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะยากนะคะ หมอก็ยังแนะนำนะคะว่าให้ใช้หลายๆวิธีร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปรับพฤติกรรมนะคะ ใช้เลเซอร์ แล้วก็ใช้ยาทาช่วยค่ะ หากใครที่มีปัญหานะคะ ก็สามารถที่จะ Line นะคะ หรือ inbox เข้ามาสอบถามในหน้าเพจได้นะคะ หรือเข้ามาสอบถามโดยตรงนะคะ ที่เมษาสกินคลินิกนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ